ข่าวด่วนครับพี่น้อง นางเอกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ ได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางกลับจากการแสดงเมื่อคืนนี้ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเมื่อคืนนี้วันที่ยี่สิบห้า ถือว่าเป็นงานแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าบ่ร่วมนับเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องแบบเต็มวง หลายๆสำนักข่าวก็ได้ลงข่าวพี่น้อง ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอ๋อมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับในรถหักร่องข้างทางพังยับประสันว่า ให้เนี่ยแต่ว่าบุญรักษาปลอดภัยพี่น้องเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลเปิด เดินสายของวง หมอลำบ้านเฮ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะทยอยเปิดกันแล้ว คือจังสาวน้อยเพชรแพงก็เปิดไปวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็เป็นของใจเกินร้อยพี่น้อง อ่าซึ่ง อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนี่ล่ะพี่น้อง ได้เดินทางกลับแล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุหลับในน้องได้ออกมาโพสต์ว่าหนูขอโทษหนูกลับบ่ถึงบ้านหนูหลับในแต่ยังโชคดีตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้ละก็หักหลบทันตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ เฮากะหลายๆคนแห่ส่งกำลังใจให้น้องเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเบื้องจากสภาพรถเป็นรถ ย่นส่วนโตพี่น้องเจ็ดที่นั่ง พี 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 วี นี่ล่ะพี่น้อง Fortuner สีดำเนาะพี่น้องเนาะซึ่งน้องนาซี เป็นคนขับเองนั่นล่ะถ้าเบื้องจากอันนี้แล้ว น้องระไมแสงทองก็ถือว่าภายนอกก็ บ่น่าสิได้รับบาดเจ็บอีหยังหลาย น้องน่าสิคาดเข็มขัดนั่นล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสภาพรถนี่พังยับ ไข้แน่อีหลีแต่แต่น้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา หักออกจากต้นไม้ท่านพี่น้องเป็นกกไม้ต้นก็สิประมาณจักต้นเสาย่อมๆนี่ละ แต่ปานนั้นก็ยังถากไปอยู่ถ้าส้นเข่ากลางต้นนี่ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเป็นจังได รถก็ได้ลงไปข้างทางพี่น้องสภาพรถก็ว่าพังพังหลายอืมแล้วใครเนี่ยว่าข้างข้างทางอ่าเป็นท้องร่องน้ำนี่บ่เลิกปานใดพี่น้องประมาณจักเครื่องล้อก็ยังไข่อยู่อ่าซึ่งรถนี่ก็ ลงไปเบิดขั้นเลยเบิ่งจากอ่าเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะ น้องก็คือสิ อ่าค่อยๆลงไปนั่นล่ะอืมบ่ว่าเบิ่งจากอันนี้แล้วน้องลงไปข้างทางเป็นระยะทางยาวเติบอยู่คิดว่าหลับในแล้วก็สิค่อยๆลงจากถนนไปพี่น้อง หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนาะพี่น้องเนาะก็หลายๆคนก็แห่ส่งกำลังใจให้น้อง เพราะว่าสิเป็นศิลปินนำกันจังน้องอภินันท์น้อยดาวเหนือพี่น้อง ก็ว่าปลอดภัยครับพี่สาว หลายๆคน ซึ่งผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่อำเภอกำมะลาไสย ฝนกระตก ฝนตกตลอดทั้งคืนนั่นแหละพี่น้องจนว่าฮอดเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าก็คือสิบ่ต่างกันแต่ว่าก็บ่ตกแห้งปล่อยๆเทิงถนนลื่นเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะ น้องบอกว่าน้องสิเดินทางกลับนาสิจากการแสดงเมื่อคืนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่ามันน่าสิบ่ปลอดภัยก็เลยได้ให้สั่ง เลิกงานประมาณตีตีหนึ่งกว่าๆตีสองนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิเล่นสอดแจ้งเป็นประเพณีแข่งเรือพี่น้องแข่งเรือทางอำเภอกำมะลาไสย แล้วน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงถ้าสิบอกไปแล้วศิลปินทุกคนของสาวน้อยเพชรแพง โดยเฉพาะทางศิลปินหลักๆจังสาวน้อยเสดิร์ดแบนอะไรจังสี่กะอ๋อมแอมจังสี่ป๋อมแปม อุ๋งอิงบอสโจกะเดินทางไปแต่ถ้าปิดฤดูกาลกับมีงานว่ากันว่าเกือบทุกมื้อ ว่างเว้นแน่กับมาซ้อมกับวงจังสี่ไหม แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตเอ่ยสาวน้อยเสดิร์ดแบนเอ่ย จังสี่ก็เลยการพักผ่อนก็เลยสิ สิบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ว่ากันว่านำรถส่วนตัวไปเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการเดินทางและก็การทำงาน น้องอ๋อมแอมก็เป็นอีกผู้หนึ่งพี่น้อง ถ้าสิบอกไปแล้วข่าวลักษณะนี้อุบัติเหตุนี้ ปีหนึ่งปีหนึ่งเกิดขึ้นกับศิลปินหมอลองหมอลำนี่หลายพี่น้องจังล่าสุดนี่ก็เป็น น้อง ไอ แอมชนทิชาอันนั้นเดินทางไปกับแม่ นั่นล่ะกลับไปส้นศาลาข้างทางอันนั้นก็คนกับบ่เก็บหลังหลายจังน้องอ๋อมแอมนี่ก็คิดว่าน่าสิบ่บาดเจ็บหยังหลายแต่ว่าน้องก็ตกใจแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องจากรูปนี่ก็น้องก็นั่งก้มหน้า แล้วก็ขึ้นรถ น่าสิเป็นกู้ภัย กู้ชีพไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ หายห่วงแน่อยู่แต่ว่ารถนี่มันก็บ่เป็นหยังดอกมันซ่อมได้อยู่ขอให้คนปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจักสิว่าจังใดอืม ช่วงนี้เปิดฤดูกาลแล้วจังสาวน้อยจังสี่พี่น้องอ่าหลายๆคนก็คือสิเห็นว่า มีงานมีการยาวๆไปเลยบัดที่นี่อ่ามีเมื่อคืนนี่อยู่กาฬสินธุ์มื้อแลงนี่อยู่ที่ อ่าจังหวัดสุรินทร์ก่อนที่สิเดินพุ่นละเดินทางเข้าทางกทม ทางภาคกลาง พี่น้องนี่ล่ะโอ้ยศิลปินเนาะ อ๋อมแอมกะแฮงกันหัวตั้งแต่สี่ มาเป็นนางเอกใหม่ กับวงสาวน้อยเพชรแพง เพิ่งสิเปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็หยุดหนึ่งมื้อ แต่ว่าหยุดหลายๆคนก็ยังไป ไปร่วมการร่วมงานอยู่ไปเปิด วงหมอลำใจเกินร้อยวันที่ยี่สิบสี่บางคนก็บ่ได้พักคือยังอุ้งอิงยังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดินทางไปเปิดวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ยุคกาฬสินธุ์ถือว่าเป็นงานแรกอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆส่วนยังบ่ทันได้ลงโตบ่ว่าสิเป็นระบบไฟระบบเสียงคือจังเฮาเห็นนั่นล่ะพี่น้องเมื่อเปิดฤดูกาลจนกลายมาเป็น ที่วิพากษ์วิจารณ์มาเป็นดราม่าแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะว่าปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปรับปรุงใหม่หลายส่วนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเวทีฉาก ไฟแสงสีเสียงเฮาสิได้เห็นว่า ระบบเสียงก็ยังบ่ทันแมทระบบไฟก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะจน เอฟ ซี แฟนคลับ ได้เว้าถึงกันว่าเออมือเปิดไม่หอนไม่หอนตลอดเลย ค่อยๆปรับปรุงไป บอสโจก็ออกมาบอกอยู่ว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเครื่องเสียงนี่ก็มีการปรับปรุงใหม่ หลายๆระบบมันยังบ่ทันได้แมทปานใดว่าจังซั่นซะ ก็อย่าสะพึ่งอันอันนี้หลาย ให้เพิ่นได้แก้โตบอสโจว่าขอเวลาแก้โตจังเสียนนท์จังสี่ก็ออกมาโพสต์ขอโทษเนาะพี่น้องว่าสำหรับมือเปิดฤดูกาลเองก็ยังบ่ทันได้ลงโตปานใดนั่นล่ะค่อยๆปรับปรุงกันไปถ้าที่เว้าแล้วปีนี้ฤดูกาลนี้สาวน้อยเปลี่ยนแปลงมีการมีงานคิวการคิวงานหนาแน่นแห้งพี่น้อง อ่านั่นล่ะก็เป็นห่วงศิลปินอยู่เป็นกำลังใจให้ศิลปินสุผู้สุคนเดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นหลับในหรือว่าถนนลื่นแต่ว่าที่แน่ๆเฮ็ดตามกฎเฮ็ดตามกฎจราจรคาดเข็มขัด อ่าให้ดีพี่น้องนั่นล่ะอุบัติเหตุเป็นหนักมันก็สิกลายเป็นเบาคือยังน้องอ๋อมแอมจังสี่พี่น้องเอ้าสุดท้ายท้ายที่สุดก็ขอให้น้องอ๋อมแอม อ่าปลอดภัยบ่เป็นอีหยังหลายให้คุณหมอเอ็กซเรย์อีหยังเบิ่งให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่านั่นล่ะสำหรับรถกะจังคอยว่ากันจังคอยซ่อมเอาเอาสำหรับมื้อนี้กลับมาเว้ามาจากับพี่กับน้องมาแจ้งฮัลโหลโปรข้าวให้พี่น้องได้ทราบอ่าส่ำนี้ก่อนพี่น้องแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ